ตอนนี้นะครับ ทุกคนจะต้องมาดูแบบสอบถามของตัวเองก่อน แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างกลุ่มของชาติชายเนี่ย วิเคราะห์อะไรนะเมื่อกี้ชาติชาย
วิเคราะห์เรื่อง ไอ ผลกระทบของการปิดตัวลงครับ ของร้านค้า เป็นค่า R
ของหยกของ วิเคราะห์โปรแกรม
เป็นรายได้ ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่ผมบอกเมื่อกี้วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับอะไรข้อที่สองอะวัตถุประสงค์ว่าไง
อ๋อ วัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์เปรียบเทียบและจัดอันดับความแตกต่างของผลกระทบ
โอเค
การดำเนินการ
เมธของเมธเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ one way ANOVA ข้อที่หนึ่งนี่นะโอเคไหมฮะที่ผมกำลัง ดังเมาส์ให้เห็นไหมตัวนี้นะ เมธต้องวิเคราะห์เรื่องนี้ เห็นสไลด์ไหม
ไม่เห็น
เห็น Word
ไม่เห็น
ครับ
ไหม
ค่ะอาจารย์
อันนี้ คือคนไหนที่ได้วัตถุประสงค์คือการเปรียบเทียบความแตกต่างหรือจัดอันดับ ความแปรปรวนทั้งหลายเนี่ยคือข้อที่หนึ่งคือต้องใช้สถิติคือ one way ANOVA เท่านั้นนะครับห้ามไปใช้ตัวอื่นนะอันนี้ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะว่าใครใช้อะไรโอเคไหม ตอนนี้ต้องจำให้ดีว่า เราจะต้องใช้ตัวนี้ในการวิเคราะห์สถิติ ในครั้ง ต่อไปคือกำลังที่เรากำลังจะเรียนกันนี่นะ โอเคไหมครับ กลุ่มของหยกใช้อะไรครับ
ของโยกใช้ regression ค่ะ
regression นะของสมชายใช้เป็น one way ANOVA นะครับ กลุ่มของปริญญาใช้อะไรครับ
ครับอาจารย์
ใช้ค่าความสัมพันธ์ครับ
เป็น correlation นะที่ผมกำลังเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับชี้เมาส์อยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยแต่ละกลุ่มจะต้องเอาค่าสถิติที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยไปใส่บทที่3นะครับต่อที่คำว่าค่าเฉลี่ยและส่วนเบนมาตรฐานไปใส่ต่อท้ายตรงนั้นเลยว่าเป็นการวิเคราะห์ความแปรปรวนก็คือจะเป็น one way ANOVA แต่ถ้าไปใส่ในส่วนของการวิเคราะห์ถดถอยเชิงพหุก็คือเป็น regression แต่ถ้าใส่เป็นความสัมพันธ์นะครับก็จะเป็น correlation นะครับก็จะมี3ตัวนี้ที่เราจะใช้กันวันนี้นะ อย่างอื่นไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะแต่นี้ต้องย้ำว่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นหมายถึงว่า ทุกกลุ่มจะต้องทำเหมือนกัน ไม่มีกลุ่มไหนที่จะไม่ทำไม่ได้นะครับ ไหนตัวอย่างก็คือตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเอาตัวอย่างมาส่งผมนี่ไม่ได้คะแนนต้องบอกก่อนนะบางคนไม่ได้ทำอะไรอ่ะผมส่งไปบทตัวอย่างบทที่4ไปก็ลอกมาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ไม่ได้นะผมเคยเช็คดูแล้วทุกครั้งนะ ก็ต้องมาเรียนใหม่ถ้าอย่างนั้นนะ ดังนั้นจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลของตัวเองให้ถูกต้อง เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนการวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยทุกกลุ่มจะต้องทำเหมือนกันสถิติเบื้องต้นที่เราต้องทำตามที่ผมกำลังจะบอกนี้ ส่วนวัตถุประสงค์ข้อแรก เหมือนกันวัตถุประสงค์ข้อที่2จะแตกต่างกันละ เห็นไหมฮะ มาดู ข้อมูลที่เราจะนำเข้าไป ตอนนี้เราจะใช้ข้อมูลในการ import ข้อมูลที่เป็น spreadsheet file หรือเป็นไฟล์ Excel นะครับเราก็จะใช้จำนวน 400 ชุด 400 ชุดนะครับไม่ใช่ 20 ชุดนะไม่ใช่ 3 ชุดนะ 400 ชุดที่เราได้มาแล้วนะครับมาคลิกที่ Data ตอนนี้เห็นสไลด์นะฮะเห็นใช่ไหมครับ ไปเลือกที่ไฟล์ Excel นะครับ 400 ชุดแล้วคลิกคำว่า Open หรือเปิด เสร็จปุ๊บข้อมูลมันก็จะถูกนำเข้ามาในโปรแกรม SPSS ครับ ตอนนี้เห็นโปรแกรมไหมครับเห็นข้อมูลใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะ
400 ชุดนะครับ 400 ชุดนะครับขึ้นแบบนี้นะครับโอเคไหม อันนี้จะเป็นข้อมูลของใครของมันละจะไม่เหมือนกันละนะครับทีนี้นะครับข้อมูลจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกัน
ขึ้นแล้วค่ะ
หัวข้อก็จะไม่เหมือนกันเพศอายุสถานะประเภทธุรกิจ ตำแหน่งงานนะครับ อันนี้จะเป็นความสุขการทำงานหน่วยงานบริษัทอะไรก็ว่าไปนี่คือเป็นรายด้านไป ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ไอ้ตัวแบบสอบถามเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับมันต้องมีจำนวนตัวเลขที่ครบถ้วนนะครับจำนวน400คนที่ประเมินให้เราแล้วนะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเคาะสถิติเบื้องต้นซึ่งสถิติเบื้องต้นนั้นนะครับเราจะต้อง copy ไปวางที่ Word ในบทที่4แล้วอธิบายใต้ภาพทุกตารางนะครับเราก็จะมาคลิกที่ Analyze แล้วมาที่ตัวของ Descriptive Statistics นะครับ เลือกที่เป็น Frequency นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหม <coughs> เป็นค่าเฉลี่ยนะครับตอนนี้เมาส์กำลังค้างอยู่ ทุกคนจะต้องทำตัวนี้ก่อนอันดับแรก เห็นไหมครับ ทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มนะลักไก่ไม่ทำไม่ได้นะผมตรวจดูผมก็จะรู้เลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่จะได้ A ไม่ได้แล้วถ้าไม่ทำอันนี้นะฮะ กดที่frequency ครับ แจกแจงความถี่แล้ว นะครับหลังจากนั้นให้เราเอาข้อมูลทั้งหมดเข้าไปนะครับ Ctrl A ครับ กดที่ ลูกศรชี้เข้าที่ตัว variable นะครับคลิกเข้าไป ส่วนค่าที่เราต้องมาปรับนิดหน่อยก็จะเป็นค่า statistic ครับ นะครับเราก็จะหาค่าในส่วนของ mean ครับใช่ไหม แล้วก็จะหาในส่วนของ standard deviation สองอันนี้ไหมบางคนบอกเอานี้ด้วย sum ด้วยนะครับ หรือว่าจะเอาเป็น maximum minimum ด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะหากันประมาณนี้เนาะ ก็จะเอาแค่ เป็น x bar กับ sd นี่แหละนะครับ ก็จะเป็น mean นะครับเฉลี่ยกับ standard นะครับ ส่วนเบนมาตรฐานนะครับ แล้วก็ sum หรือเราจะเอาแค่2ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด continue ครับ เสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้มันก็จะติ๊กให้อัตโนมัติเป็น display นะครับ เป็นของ frequency นะครับเป็นของ table นะครับ ตารางที่มันจะออกมา แล้วก็คลิกที่โอเคครับ พอเราคลิกที่โอเคเสร็จปุ๊บนะครับ ตารางที่เราก็จะเห็นดังต่อไปนี้นะครับ มันจะง่ายดายขึ้นมานิดนึงก็คือ เราจะเห็นตารางรวมเนาะตารางรวมคือตาราง frequency ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นตารางไหมหรือไม่เห็นหายไปแล้ว
ยังไม่มาค่ะอาจารย์
ยังไม่มานะครับพอเราคลิก
ไม่เห็นค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยนะตารางก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตารางจะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะ ตารางแรกที่เราต้องดูก็คือตารางตัวนี้ เห็นไหม ตารางยาวๆนี่ ตารางที่ผมกำลังเมาส์ชี้เนี่ย ตรงเนี้ย มันลากยาวไปจนสุดเลยคือทุกข้อมันจะมีในนี่ วิธีการดูก็คือเราจะมาดูส่วนของเพศนะครับ มันจะมีค่า mean ใช่ไหมแล้วก็มีค่า SD ค่า mean คือเป็นค่า ความถี่ แล้วค่า SD คือเป็นส่วนเบนมาตรฐาน นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยนะครับไม่ใช่โทษทีไม่ใช่ความถี่นะเป็นค่าเฉลี่ย mean นะครับ ค่าเฉลี่ย นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนเบนมาตรฐาน อันแรกก็จะดูตารางเนี่ยอายุก็จะอยู่นี่ครับ 1.384 ค่า SD ก็จะคือ .72 สถานะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือต้องไล่นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตารางเพศ นะครับ มันก็จะมี เป็นค่าความถี่ใช่ไหมเนี่ย frequency นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือค่าร้อยละ เราก็ใส่ไป เป็นเพศหญิง ค่าความถี่ 65 คิดเป็นร้อยละ 19.5 เป็นเพศชาย นะฮะ 26 ความถี่ก็คือ 268เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 80% แล้วก็อธิบายเท่านี้ โอเคไหม อธิบายแค่2ล็อกนี้ นะครับ เราสามารถ Copy นะครับ ไปวางที่ Word ได้เลย ตารางพวกนี้นะครับ Copy วางที่ Word ได้เลย วางยังไง Copy แล้วก็เพจวางธรรมดา ตารางก็จะมา Copy ไปวางที่ Word ได้เลยนะครับ ตารางก็จะมา แบบนี้ครับ วางปุ๊บมันก็จะมาที่ Word เลยเห็นไหม สองตัวนี้เราไม่ใช้เราก็ลบไป ลบทั้งคอลัมน์ นะฮะ อันนี้ก็จะเขียนเป็น ค่าความถี่แล้วก็เป็นร้อยละใช่ไหม นี่ก็จะเป็นหญิงชายเนี่ย ง่ายไหม ไล่ทุกๆตาราง ไล่ทุกตารางตารางก็จะเยอะมาก ตารางก็จะเยอะมาก เอาทุกตารางไหม เอาทุกตารางไหมเอาทุกตารางนะครับตารางที่1ตารางที่2ตารางที่3ตารางที่4ตารางที่5ตารางที่6ตารางที่7จนทั้งหมด30ตารางก็เอามาให้หมดโอเคไหมครับ โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ Copy ตารางพวกนี้ไปใส่ใน Word ให้หมดนี่คือบทที่4อันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อที่1ยาวไหม ยาวไหมครับ
ยาว
ยาวมากก็คือต้อง Copy ไปวางทั้งหมด Ctrl A นะครับแนะนำให้ Ctrl A ได้เลย มันจะไปหมด คืออะไรมันจะไปหมดละ Ctrl A วางขยายหน้าเอา อันนี้คือการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ข้อที่1จบแล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ข้อที่2ข้อที่2นี้นะครับเราก็ไปที่เดิมนะครับตอนนี้เห็นสไลด์ไหมหรือไม่เห็นแล้ว ทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับพอเราเปิด โปรแกรมขึ้นมานะครับเมื่อกี้จบไปแล้วนะครับคือตอนที่1คือเราวิเคราะห์วัตถุประสงค์ข้อที่1เป็นค่าความ ร้อยละ ค่าเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบนมาตรฐานเสร็จนี้เรามาข้อที่2นะครับที่ใช้ การหาค่าความแปรปรวนหรือความแตกต่างทั้งหลายเราจะใช้นี้นะครับมาดูที่ Analyze พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็มาเปิดที่ Analyze ครับ Analyze เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาก็มาที่ในส่วนของ Compare Mean นะครับ Compare Mean เสร็จปุ๊บก็มาที่ One Way ANOVA โอเคไหมครับ One Way ANOVA อันนี้คือวิเคราะห์วัตถุประสงค์ข้อที่2ความแตกต่างทั้งหลายนะจัดเรียงลำดับทั้งหลาย เห็น เมาส์ที่ผมกำลังค้างอยู่ใช่ไหม ฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยหรือกลับบ้านกันหมดแล้ว
อาจารย์
ยังอยู่นะ
ไอ้ที่อาจารย์บอกว่าให้มาติ๊กตัว
ครับ
one way ANOVA เนี่ยมันต้องมีทุกกลุ่มไหมคะ เพราะว่าแต่ละกลุ่มเมื่อกี้อาจารย์บอกไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ ไอตัวเนี้ยมันจะต้องไม่ใช่กลุ่มของเราของหยกจะเป็น regression อันนี้หยกไม่ต้องทำ
อ๋อโอเคค่ะ
ของปริญญาก็ไม่ต้องทำอันนี้จะทำของกลุ่มของชาติชายและของคนอื่นนะที่ผมบอกว่าเป็น
ค่ะ
one way ANOVA เท่านั้นนะโอเคไหมฮะ
ค่ะ
กลุ่มไหนที่ได้สถิติตัว one way ANOVA ให้ทำตอนนี้นะครับดูผมให้ดีนะ ไม่ใช่งงอยู่อะไรวะเสร็จแล้วกูทำตัวไหนวะเนี่ยไม่ได้นะ ตอนนี้คือกลับมานะครับ ตั้งสติให้ดี กลุ่มไหนที่วิเคราะห์หาความแปรปรวนความแตกต่าง นะครับ หรือปัจจัยที่มันสามารถจัดเรียงลำดับเนี่ยคือต้องใช้ตัวนี้ One Way ANOVA นะครับ ตอนนี้ชาติชายดูอยู่ใช่ไหม
ดูอยู่ครับอาจารย์บันทึกหน้าจออยู่ครับ
โอเค แล้วตอนนี้ก็คลิกที่ One Way ANOVA ครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่าทำไมถึงให้เอาปัจจัยส่วนบุคคล ปัจจัยส่วนบุคคล เพราะมันง่ายครับ ปัจจัยส่วนบุคคลมีอะไรบ้างครับ ตัวอย่างผมอย่างเช่น ปัจจัยส่วนบุคคลของผมมีเพศ ผมกด control ค้างไว้นะครับ เอาอายุ เอาสถานะ เข้าไปครับ โอเคไหมครับ เป็น dependent ตัวแปรต้นใช่ไหม ผมจะหาความแตกต่างระหว่างปัจจัยส่วนบุคคลกับด้านที่ด้านไหนดีอ่ะมันมีหลายด้านอ่ะ ด้านที่หนึ่งเรื่องอะไรอ่ะ ด้านที่สองอ่ะเรื่องอะไรอ่ะด้านที่สามเรื่องอะไร ด้านที่สี่เรื่องอะไร ด้านที่ห้าด้านไหน ห้าด้านนี้ มันเกินนะครับ เราเอาเข้าได้แค่ตัวเดียวคือปัจจัยได้ตัวเดียว เอาไปเขาเรียกว่าไป compare กับในส่วนของตัวแปรต้นที่เป็น dependent เห็นไหมเพศอายุสถานะ compare กับ ด้านที่หนึ่ง โอเคไหมฮะ แล้วเราก็มาที่ส่วนของ post hoc เราก็เลือกที่เป็น มาเขาจะให้เลือกนะครับ เราก็เลือกเป็นในส่วนของเป็น LSD นะครับ ซึ่งมันจะหาความแตกต่างได้แบบ ได้ชัดเจนนะครับ วิธีนี้นะครับ เขาจะใช้กันเยอะมากที่สุด นะครับ ว่ามันมีกี่คู่กี่คู่เนาะ หลังจากนั้นนะครับ พอเรามาเลือกที่ post hoc แล้วนะครับ เราก็มากดที่คำว่า มาใส่ตรงนี้นะครับ เป็น ข้างบนก็จะเป็นตัวแปรต้น3ตัว ตัวแปรตามก็อยู่ข้างล่างนะครับ ปัจจัย ท่านมีความสุขต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานของท่านหรือไม่เห็นไหม คำถามตัวนี้นะครับ โดยรวมขององค์กรเนี่ยเห็นไหมข้อที่1แล้วก็คลิกที่โอเคนะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ หายไปแล้วใช่ไหมครับ หน้าจอหายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดมาใหม่ <coughs> พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บตารางก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราจะดูได้ชัดเจนเลยว่า ความสุขในการทำงานเนี่ยนะครับ เรามาดูทั้งหมดอยู่3ด้าน ด้านปัจจัยส่วนบุคคล ที่จริงผมเอาเข้าทั้ง5ด้านก็ได้ ด้าน สถานีทำงานด้านเงินเดือนผมเอาเข้าแค่3มันคือเพศอายุและสถานะนี่คือตัวอย่างนะครับ เราก็จะมา compare กับปัจจัยด้านที่1ก็คือ ท่านมีความสุขต่อการทำงานโดยรวมขององค์กร หรือไม่อย่างนี้เห็นไหมเรามาดูที่ตาราง one way ANOVA ตารางนี้มันก็บอกเบ็ดเสร็จเลยว่า มันมีปัจจัยที่มันมีความแตกต่าง หรือมันส่งผลระหว่างตัวแปร3ตัวแปรกับ1ตัวแปร ตามยังไง อย่างเช่น เพศเนี่ยนะครับ เรามาดูค่า sig อย่างเดียวนะค่า sig คือตัวนี้เนี่ยโอเคไหมฮะ ค่า sig เนี่ยก็คือเพศกับความสุขในการทำงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ 0.58 0.58 เนี่ยมันน้อยกว่า จุด058เนี่ยมันน้อยกว่าจุด05ไหมน้อยไหมครับ น้อยหรือไม่น้อย ไม่น้อยนะมันเยอะนะมันเกินไป8เห็นไหมถ้าเป็นจุด00น่ะน้อยไหมน้อยกว่าจุด05ถ้าเป็นจุด013อ่ะ ก็มากกว่าจุด05น้อยกว่าจุด05นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่า จุด058ข้างบนเนี่ยคือ มันไม่ sig นะ โอเคไหมที่มัน sig ก็คือตัวที่สองคืออายุครับจุด000ใช่ไหม คือมีความ แตกต่างกันนั่นเอง และถ้าเป็นจุด013น้อยกว่าจุด05ไหมน้อยกว่าจุด05แสดงว่ามีสองคู่นะครับสองคู่นั่นคืออายุ กับสถานะ มีความแตกต่างกัน ของ ท่านมีความสุขต่อการทำงาน เห็นไหมฮะอันนี้คือตารางแรก ทีนี้ เราก็จะมาดูตารางอีกอันหนึ่งคือเป็น post hoc test มันจะดูเลยว่าไอ้คู่ที่มันแตกต่างจุด00เนี่ยมันคือคู่ไหนกับคู่ไหน เราต้องมาดูเรื่องอายุแล้วนะครับ อายุก็คือมันจะบอกเลยว่าที่มันน้อยกว่าจุด005จุด005ก็คือ1นี่ อันที่4ใช่ไหมครับจุด000แล้วก็อันที่ 3อันที่4อันที่5เห็นไหม จะเป็นจุด00หมดเลย ดังนั้น มีความแตกต่างกันหนึ่งคู่ สองคู่ โอเคไหมครับชาติชัยพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมหรือไม่เข้าใจ
พอดูอยู่ครับอาจารย์
ตัวนี้ก็คือ มีความสัมพันธ์กันก็คือมันมีความแตกต่างก็คือหนึ่ง ด้านนี้ด้านอายุนะ แล้วก็ด้านสถานะ ส่วนด้านเพศไม่มีมันมากกว่าจุด05คือมันเป็นจุด058นะฮะ ต่อมาครับ ตัวอย่างแรกเสร็จไปแล้ว One Way ANOVA อีกตัวอย่างหนึ่งมาที่เดิม